โอเคนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น Brookhaven แต่เราก็จะเป็นคราวที่แล้วเป็นเด็กจรใช่ไหมคะอันนี้เราก็เป็นแมวจรเดี๋ยวเราขอไปหาบ้านก่อนนะคะ เอาบ้านหลัง เออ เออ อะไรเนี่ย เออฉันว่าเอาบ้านหลังสีเออนี้ดีกว่า นี่ไปเคาะประตูบ้าน ไม่รู้ว่ากี้ใช่คนเจ้าของหรือเปล่า แต่ขอเปิดเสียงนะ เออไม่กล้าเปิดอะกลัวติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวจะกดอือดีอยู่ไหมเอ่ย เอาอุ้ยไปคนข้างๆเลย ไปหาคนดีดีกว่า นี่ แล้วก็กดกิ่ง กดเคาะประตู อาจจะไม่ได้เสียงนะคะ เพราะเราแบบปิดเสียงเกม เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์
ถ้ามันไม่เปิดเพลงก็ไม่มีปะ
เปิดก็ได้
เออมันไม่มีเสียงเพลงลูก
Hello adopt me Hey อยู่ไหนกันเนี่ย ชั้นบนก็ไม่มี เอ้า หายไปไหนกันหมด ไหนขอดูฝั่งนี้หน่อย ไม่มี เขาหายไปไหนกัน เมื่อกี้เพิ่งเห็นเพิ่งสร้าง เดี๋ยวก็จะเข้าไปประตูทางนี้ก็ได้ ไม่แคร์เลย โอ้ยไม่มีใครกดรับเลย ถ้าเป็นคนนี้น่าจะกดรับมั้ง ว่างเปล่า ถามจริงไม่มีแบบ อันนี้อยู่ในเซิร์ฟเด็กเลยนะเนี่ย แบบดูดิ คนนี้ก็เด็กมากเลยอะแบบดูบ้านสีชมพูแบบ แบบสีชมพูแสบมาก
ไม่มีคนไทยเลยปะเธอมีปะ
นี่นี่เขาอยู่ด้านหลังเขาอยู่ด้านหลังเขาอยู่ด้านหลัง นี่ adopt me please adopt me please เดี๋ยวก็จะพูด please please อะไรก็ไม่รู้ adopt me please adopt you เย้ มีคน adopt me เดียว เย้ yes เดี๋ยวจะพิมพ์ว่า thank you T H A N K thank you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  ว้าวว้าวว้าวดูสิทุกค แล้วก็กลายเป็นแมวมีเจ้าของรับเลี้ยงแล้ว Hi cat ฮะ
<laughs> ทักทายถึงอะ Hi ค่ะ
เมียว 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 Hi kid Hi ค่าย
คิด
คิดว่าใจดี
ไม่ใช่อันนั้นมันคายคิดแปลว่าเด็ก
เออ Hi cat เมียว เมียวหาย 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 Let's go home ดูดิ Let's go home
ไปเข้าบ้านค่ะ
เมียวเมียว เมียวเมียว เมียว แมวแต่งตัวเละแมวเปลี่ยนแมวแมว
เธอบอกว่าหิวสิหิว
I'm hungry hungry Why you cat?
<laughs>
I'm hungry. โอ้โอ้พอพอพอเจ็บเจ็บเจ็บพอ I'm hungry. Please. I am hungry. Yes, me too. Please, I am hungry. Mom, me hungry. <laughs> Come on.
เขาเล่นเป็นแม่ลูกกันใช่ไหม
ใช่ น่าจะไม่ใช่เพื่อนกันด้วยอ่ะ เพราะว่าหนูเห็นเขาสร้างบ้านแยกกัน
อืมเขามาเล่นด้วยกันเหมือนกันนะ มาเจอกันในเกมอ่ะ
ใช่ โอ้ย I'm hungry. I'm hungry. เมียวเมียวเมียว ใครปาระเบิด
ไม่รู้
มอมหาเจอยัง มอม หาเจอยัง มอมหาไม่เจอ
หาข้าวเหรอ
ใช่
<laughs>
เดี๋ยวใส่รูปหน้าแมวร้องไห้ I am hungry. Can you see to อะไรอะเธออ่านให้หน่อย Can you send อะไรอะ เนี่ย Can you you take it to กูกินก็ได้ เหมียวกินขนม เหมียวกินขนม I want อะไรอะเธอ เธอ I want roommate.
เขาชอบอะไรอ่ะ
I want roommate.
อืม
I want roommate.
เหรอ
Roommate ก็แปลว่า
ก็เพื่อนร่วมห้องอ่ะเพื่อนร่วม
ใช่ ว้ายอะไรล่ะ
ฉันอ่านถูกปะเนี่ยฉันมองไม่เห็น
Roommate น่าจะใช่อ่ะ R O O M E T E No บอมบอก no.
<laughs>
เดี๋ยว เมียว B C B C ไม่ใช่เมียวเมียว B C B F
อะไรของเธอ ไม่มีเซิร์ฟคนไทย เลยใช่ไหมเนี่ย
Let's go home เนี่ย เธอลบของเธอฉันตั้งให้ อะไร โอเค ดีมีคนเรียกเร็วโอเค สรุปลูกโกรธเพราะว่าแม่รักแมวมากกว่า และลูกเอาขวานมาหั่น
อะไรขวานมหันต์คืออะไร
ขวานไง มาหั่น
มหงมหันต์
โอ้โหป้าสีเสียบตามาก
เขาเพิ่งสร้างใหม่เหรอ
อือฮึ
<laughs>
That is my sister.
เนี่ยเหรอในทีวีเหรอ
ใช่ <laughs> That is it my sister. อุ้ยเขาร้องไห้
ใครเขาบอก that is that
อะไร that อะไร
ใครร้องไห้
ไม่รู้ อะไร don't อะไรอะ don't fix don't fix อะไรอะ
ไฟ
Don't fight แล้วต่อสู้ เดี๋ยวดิลั่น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 โอเวลั่นโอเวลั่นโอเวดูฉันดิ เธอจะวิ่งตัวทั่วบ้าน มอม นี่เริ่มคุยแล้ว เดี๋ยวแปลให้ แม่ แม่ เนี่ยเขาพิมพ์แม่แม่แล้ว
แม่สรุปเขาเป็นแพะ
เขาตอนแรกเขาเขียนมอนไง I did like you I don't like you เขาบอกเลย
เขาไม่ชอบเธอเหรอ
เขาบอกว่า I don't like you โอ้เขาบอกว่าเขาไม่ชอบฉัน Why?
ว้าย
Let's go to run away.
<laughs> ก็เธอละไปละ I am a runaway ปะ
I don't like mom.
มาเบลปั้นกาวเล่นเหรอ
ใช่ เราไปตรงนี้ออก เออ Is don't cool. That's with my love song. I wanna run away. เขาบอกว่า mom is don't cool แปลว่าแม่ไม่แบบเจ๋ง
แม่ไม่เท่เลยนะแม่ไม่เจ๋งอ่ะ
เข้ามาสิ ว้ายเธอ I want go out เขาล็อกบ้านอะ
เขาไล่เธอไง
เขาบอก I want go out
อ๋อเขาจะไปแล้วเหรอ
อะไรอะโทรได้ปะแซน
ไปต่อ อยากไม่ได้อะเยอะ
ไว้ เอ้ยทำไมเขาออกได้อะ
บ้านเขาหรือเปล่าใครสร้างอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันว้าไปหน้าบ้านก็ได้ ดีว้าย ตกใจโดนรถชน Why you don't out? I'm here. I'm here. Okay, let's go. ขึ้นรถพี่มาน้อง ขึ้นรถพี่มา น้องไม่รักแม่ โอ้ยเด็กนี่อะไร I want money.
มีเงินปะล่ะ นอกจากจะเป็นแมวแล้วยังจะยากจนอีก <laughs>
I don't have money. Okay, goodbye. บอกเขาไป แล้วฉันก็เดินหนี เดี๋ยวลองถามก่อน มีคนไทยบ่ถามกูเฮ้ยเขาถามมาเขาถามมาว่า let's go to home at me and your money บอกว่าไม่มีเงิน เสร็จ วับมา ไว้อะไรเนี่ย จะหาบ้านอยู่แล้วแต่ เอาบ้านหลังนี้ก็ได้ เออมีคดีฆาตกรรมอะไรในห้องนี้เนี่ย
เขากั้นไว้ไม่ให้เข้า
เดี๋ยว โอ้ยไม่มีใครเลย นี่ต่อไปก็เราจะมา ข้อหายไปแล้วคนเมื่อกี้ ดูหน่อยซิสร้างบ้านแล้วมีใครอยู่ไหม โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมีคนไม่ชอบแม่ด้วยทุกคน
ไม่ใช่แม่จริงๆนะ
ใช่
แม่ในเกม
ใช่
<laughs>
มีคนไม่เลิฟยูแม่ในเกมด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะใครอยากให้ทำอะไรอีกเกี่ยวกับ Brookhaven บอกไปได้เลย